สวัสดีครับ มาดูเครื่อง สำหรับเครื่อง อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเครื่องถูก ตัวนี้พี่จะให้ผมเท่าไหร่ <laughs> ตัวนี้เราซื้อมาแค่เจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อย จะมีคนเชื่อเราไหม <laughs> ซื้อมาเจ็ดร้อย มาดูเครื่อง ไอไอล็อตก่อนซื้อมาสี่ร้อย ล็อตก่อนซื้อมาสี่ร้อย วันนี้เครื่องเข้ามาเจ็ดสิบตัว โดยประมาณ เตรียมไว้สำหรับพี่ๆวันพรุ่งนี้เนาะ เลือกได้ตามอัธยาศัยที่จะ ทำเครื่องตัวไหน สวยอยู่นะ โอ้เครื่องเจ็ดร้อยสวยนะ เครื่องเจ็ดร้อยสวยนะ
ไปเขาก็เชื่อ
<laughs> เดี๋ยวพี่ๆมาพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ถามเฮ้ยซื้อมาเจ็ดร้อยจริงเหรอ ค่ารุ่นหลากหลาย เคียว มารู โรบิน คาวา มีทุกรุ่น โอ้ของแท้นะเนี่ย ฮอนด้า
ยังกินสงสาร
อย่างน้อยก็เป็นฮอนด้านะ แต่เรานับตัวนะ เรานับตัว โอ้ของเข้ามาใหม่เยอะ ใคร อยากจะดูตัวไหนแวะเข้ามาดู อย่าพูดเยอะเจ็บคอเจ็ดร้อยมาเลือกเอา